When AI rules the skies and the land beneath.
จากนี้ไปถึง AGI เนี่ยนะเราจะใช้ชีวิตเตรียมพร้อมยังไง นะเราอาจจะเอาหัวซุกทรายไม่สนใจ มันก็ยังมานะถ้ารู้แล้วเราเตรียมตัวจะดีกว่าไหม เราพูดถึงในช่วงนี้นะฮะช่วงนี้นะเราควรจะเตรียมพร้อมยังไง นะครับพูดถึงการเปลี่ยนผ่านของสังคมมนุษย์เนี่ยนะฮะเราเปลี่ยนผ่านตั้งแต่สมัยที่เราเป็นสังคมเกษตรนะฮะเราอยู่ ในธรรมชาติมีปลูกผักปลูกผลไม้กินเองอะไรเงี้ยนะฮะจนถึงยุคที่เราทำงานในออฟฟิศกันทุกคนส่วนใหญ่นะฮะ เป็นเวลา200 ปี นะแต่ว่าจะเข้าไปยุคที่เขาเรียกว่า post labor lifestyle คือยุคสังคมที่ไร้แรงงานมนุษย์ใช้เวลาอีกแค่ 20-50 ปีนะครับ คนเชื่อกันว่าคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยไม่พร้อมที่จะรับมือหรอกถึงจะรู้ก็ไม่รู้จะรับมือยังไง เราจะเตรียมไงในเมื่อ AI มันพัฒนาเร็วกว่าการที่เราจะใช้เตรียมพร้อมอีก เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่นะครับช่วงนี้นะฮะกลุ่มต่างๆนี่กำลังคิดทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้นักพัฒนา AI เนี่ยเป้าหมายสูงสุดคือทุกคนพยายามแข่งขันที่จะทำ AGI ให้ได้ นะครับไม่มีใครบอกว่ามันอันตรายไม่ทำแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะพยายามพัฒนาจาก Generative AI นี้ให้มันมีสมรรถภาพสูงขึ้น นักวิชาชีพอย่างเราเนี่ยนะก็คงจะกังวลเท่านั้นเองนะฮะเรารู้เราก็กังวลว่าเอ๊ะแล้วในอนาคตสังคมจะเป็นไงคนตกงานจะเยอะ ความเหลื่อมล้ำจะยิ่งมากขึ้นนะฮะแล้วภาวะเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ระบบการศึกษาก็เหมือนกัน จนถึงสุดท้ายก็มีหลายคนเขาบอกว่าแล้วมนุษย์เรียนไปเพื่ออะไร ในเมื่อสิ่งที่เราเรียนสิ่งที่เรารู้มันไม่ได้มีผลต่อเศรษฐกิจของโลกหรือของเราเลยนะครับ ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกอีกหน่อยโลกอาจจะเป็นโลกที่ไร้พรมแดน ที่เรียกว่ายูโทเปียแต่ทุกคนอยากจะรู้ว่า นอร์มในการใช้ชีวิตใหม่ในอนาคตนี่มันจะเป็นยังไง นะครับ นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองเนี่ยก็จะถามกันว่าแล้วเด็กเนี่ยที่กำลังเรียนอยู่จะเรียนวิชาไหนดี นะจบแล้วจะมีงานทำไหมปริญญายังสำคัญอีกต่อไปไหม ทักษะความรู้ทาง AI เนี่ยจะหาเราได้จากไหน เพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดนี่ก็คือพยายามใช้ช่วงยังเยาว์วัยเนี่ยเตรียมพร้อมนะฮะเพราะว่าอีกแค่ 20 ปีเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะอยู่ยังไง แซม อัลแมนนะฮะเขาถูกถามว่าเด็กๆควรเรียนรู้อะไร ที่เขาพูดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นทักษะทั้งนั้นเลยนะทักษะของความยืดหยุ่นก็คือล้มได้ลุกได้นะ resilience นะความสามารถในการปรับตัวกับสิ่งที่มันมาใหม่ ความสามารถในการที่จะเรียนรู้อย่างรวดเร็วนะคือถ้าทำอะไรแล้วก็มัวแต่วางแผนสิ่งที่เราคิดจะทำมันก็หายไปแล้วนะฮะถ้าวางแผนนานเป็น business plan 5 ปี 10 ปีอย่างสมัยก่อนเนี่ยนะ ไม่ได้เรื่องฮะปีหนึ่งโลกก็เปลี่ยนไปแล้ว ต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะฮะแล้วก็จะต้องคุ้นเคยกับพวก tool ทั้งหลายเนี่ยทั้งการเขียนโค้ดคณิตศาสตร์ชีววิทยาเนี่ยสำคัญเพราะว่ามันเกี่ยวกับอายุขัยของมนุษย์เนี่ยที่ต่อไปจะยาวขึ้นนะครับ ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะปัจจุบันนี้ก็งงอยู่กับข้อมูลจริงข้อมูลเท็จทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็ ในไลน์ก็ส่งกันให้ทั่วนะอันนี้จริงอันนี้เท็จเราจะมีวิธีที่จะ พิสูจน์ได้ยังไงนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่สนไม่เข้าใจไม่เตรียมตัวเพราะว่า AI คงมาแล้วก็มันก็ไปนะฮะแล้วก็มันไม่มีผลอะไรกับเราอนาคตอีกไกลนะฮะก็มี คนรวยก็ห่วงทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นะฮะว่ามันจะเสี่ยงกับการถูก reset หรือเปล่านี่เราก็เคยคุยเรื่องนี้ด้วยว่าไอ้ currency เงินที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันยังมีความหมายหรือเปล่า นะฮะแล้วที่ดินที่เราครอบครองเนี่ยนะฮะมันจะมีการ reset แค่ไหนอะไรเนี่ยนะมันก็จะเป็นเรื่องน่ากลัว แล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะฮะ เพราะฉะนั้น ในแง่ของประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเป้าหมายสูงสุดคือพยายามรักษาสภาพปัจจุบันให้นานที่สุดนะฮะ วิธีหนึ่งก็คือทุกคนเลิกทำ AI หมดนะครับแต่มันทำไม่ได้ ลูกจ้างยิ่งแล้วใหญ่นะลูกจ้างตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วว่าคนนั้นก็จะต้องถูก lay off คนนี้ถูก lay off มันก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะฮะ อาจจะต้องมาหาวิธีที่จะทำรายได้อาจจะค้าขายหรือไม่ก็กลับบ้านนะฮะแล้วก็ชีวิตก็เริ่มหมดหวังนะฮะแต่เดิมเนี่ยคนเรียนหนังสือเพื่ออะไร ก็เพื่อจะไต่เต้าจากสังคมชั้นหนึ่งไปอีกชั้นหนึ่ง ถูกไหมครับเราทำงานมีความสามารถทำงานมีผลงานเพื่ออะไรก็เพื่อได้รับการไต่เต้านะ ถ้ามันมี AI มาเนี่ยเราไม่ต้องทำงานเนี่ย ก็ไม่มีการไต่เต้านะฮะใครอยู่จุดไหนก็อยู่จุดนั้น สมมุติว่า AGI มันมาแล้วจริงๆเนี่ย เราจะอยู่ยังไงนะครับ นะเรากำลังพูดถึง อีกสักประมาณ5ปีถึงอีก15ปีเมื่อค้นพบ AGI แล้วงานต่างๆก็ถูกทดแทนด้วย AGI หมดเนี่ยนะแล้วเราจะมีชีวิตยังไง เศรษฐกิจหลังแรงงานมนุษย์เนี่ยนะ post labor economy เนี่ยก็จะเปลี่ยนภูมิทัศน์ของเศรษฐกิจหมดเพราะว่าแต่เดิมเศรษฐกิจเนี่ยขึ้นกับแรงงานของคนด้วยถ้า AGI ทำงานแทนมนุษย์มนุษย์จะไม่มีคุณค่าทางเศรษฐศาสตร์เลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับก็คือ ทุกบริษัทต้องการแข่งขันถูกไหมครับถ้าตัวเองไม่แข่งขันก็อยู่รอดไม่ได้ ก็ต้องเอาระบบอัตโนมัติเข้ามาเพราะก็ต้องให้คนไม่ทำงาน lay off นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ ซึ่งมันก็อาจจะได้รับการต่อต้านคล้ายๆสมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมนะฮะที่ชาวนาไปเผาเครื่องจักรนะฮะนี่ก็อาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่รู้ไปหา AI ที่ไหนนะที่จะมาเผาทิ้ง แล้วก็
ถ้าเรามองในมุมบวก เชื่อกันว่า ด้วยปัญญาของ AI มนุษย์จะมีพลังงานใช้อย่างเหลือเฟือแม้แต่พลังงานแสงอาทิตย์ ปัจจุบันนี้มนุษย์เราสามารถเก็บเกี่ยวนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ไม่ถึงเสี้ยว 1% ของพลังงานทั้งหมด อีกไม่นาน AGI จะช่วยให้มนุษย์เก็บเกี่ยวพลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างไม่จำกัด เท่าที่มนุษย์ต้องการ ตลอดจนพลังงานนิวเคลียร์ระบบฟิวชั่น เชื่อว่าในยุค AGI เทคโนโลยี AI จะมีบทบาทสำคัญ ในการพัฒนาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชั่นให้สำเร็จ และนำมาใช้งานได้จริง หากเป็นไปตามที่คาดการณ์ มนุษย์เราจะมีแหล่งไฟฟ้าสะอาดใช้ แทบจะไม่จำกัด เพราะฉะนั้นการมีพลังงานเหลือเฟือ ค่าใช้จ่ายในการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคก็จะถูกมาก สินค้าต่างๆจะถูกผลิตออกมาสนองความต้องการของมนุษย์อย่างเหลือเฟือ ด้วยราคาถูกมากๆ
ความเหลือเฟือตรงนี้ มันอยู่ในการควบคุมของคนแค่กลุ่มเดียว นี่คือปัญหา ความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นอายุขัยยาวขึ้นอาหารเหลือเฟือพลังงานทดแทนไม่จำกัดการเชื่อมโยงติดต่อกันได้ทันตาเดินทางได้ไร้ขอบเขตมันดีทั้งนั้นนะฮะแต่ว่ามันอยู่ในการควบคุมของ super elite เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เศรษฐกิจที่เราเรียกว่า post labor economy เนี่ยนะฮะ ราคาสินค้าก็จะล่มสลายนะฮะเพราะว่า AI เนี่ยทำงานได้เร็วและถูกกว่ามนุษย์นะฮะราคาสินค้าก็ต้องลดลงอย่างมากมายนะฮะเพราะฉะนั้น ราคาก็จะถูกมาก ก็เงินก็จะเฟ้อนะฮะอุปสงค์ demand ของผู้บริโภคก็จะ ต่ำลงอีกเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะไม่มีรายได้ นะตกงานจะมีรายได้อะไรนะก็จะซื้อเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น section ที่มันเป็น luxury คนก็จะไม่สนใจ เพราะฉะนั้นมันจะเกิด social contract สัญญาประชาคมเนี่ยนะฮะก็จะเปลี่ยนไป มันจะต้องค่อยๆปรับจนกระทั่งมีความสมดุลนะฮะนะระหว่างในช่วงที่แรงงานมนุษย์ไม่มีค่าเนี่ยนะฮะไอ้ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับงานเงินธุรกิจสังคมและรัฐบาลเนี่ยมันจะเปลี่ยนโฉมไปหมดเลย นะเราจะมีนอร์มใหม่ขึ้นมาตัวนี้มันต้องถูก develop ขึ้นมาไม่มีใครรู้ว่ามันจะเป็นอะไรนะแต่ว่ามันจะอยู่เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นพอไปถึงจุด ปลายๆของ AGI คือ ASI เนี่ยนะไอ้น้อมใหม่ตัวนี้มันต้องเกิดขึ้นแล้วนะครับไม่มีใครทราบว่าเกิดแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ อุตสาหกรรมไหนจะเฟื่องฟูในช่วงเปลี่ยนผ่านก็เป็นพวกสินค้าโภคภัณฑ์พลังงานสะอาดฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ ชิปคอมพิวเตอร์โครงสร้างบนคลาวด์ควอนตัมคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรมท่องเที่ยวการดูแลสุขภาพเนี่ยสำคัญนะครับแล้วก็ การเรียนรู้ก็ใช้ AI มาช่วยสอนด้วยสถาบันการศึกษาทั้งหลายเนี่ยจะลดความสำคัญลงนะฮะอีกหน่อย ปริญญาก็จะไม่สำคัญเท่าไหร่ละเพราะว่าปริญญาเคยเป็นกุญแจสำหรับทำงานตอนนี้มันไม่มีงานแล้วก็ไม่รู้จะเอากุญแจไปทำอะไร นะครับสองอุตสาหกรรมที่เหลือให้มนุษย์เป็นข้อสรุปจากการบรรยายของ นัก AI นักฟิสิกส์แล้วก็นักอนาคตวิทยาเนี่ยนะเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วหรือสองอุตสาหกรรมนี้คืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ AI อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการแพทย์ในด้านยืดอายุขัยแล้วก็ต้านความชรานะสองอย่างนี้ เราก็จะมีประชาชนจำนวนมากนะฮะที่เป็นชนชั้นไร้ประโยชน์ฟังแล้วมันก็ดูไม่ดีนะ useless class แต่จริงๆนะเรากำลังพูดถึงเชิงเศรษฐศาสตร์ก็คือ คนเนี่ยไม่ได้ contribute ให้เศรษฐกิจเลยนะก็เลยเรียกว่า useless class บางครั้งเราจะเรียกว่าคนตกงานผมก็บอกว่าเอ้ยมันฟังไม่ดีเราเรียกว่าต่อไปคนไม่ต้องทำงาน นะมันจะฟังดีกว่า ทุกคนคงรู้จักยูวัล โน ฮารารีนะที่เขาแต่งหนังสือ3เรื่องนี้ เขาก็บอกว่าช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยมันทำให้เกิด working class ขึ้นมา เกิดคนชั้นทำงานแต่พอปฏิวัติ AI เนี่ยมันเกิด non working class ขึ้นมา ตรงข้ามกันเลย คนไม่มีงานทำมันก็ไม่มีเงินใช้แล้วเขาจะอยู่ได้ยังไง แล้วคนที่ผลิตสินค้าด้วย AI เนี่ยเขาจะเอาสินค้าไปขายใคร นะฮะอันนี้มันก็เป็นพาราดอกเหมือนกันนะฮะว่า สุดท้ายแล้วก็มาคิดถึงว่าจริงๆแล้วคนที่ไม่มีงานเนี่ยรัฐบาลต้องดูแล ถ้ารัฐบาลดูแลไม่ไหวโลกก็ต้องดูแล จริงๆแล้วก็คือ corporate ที่สร้าง AI ทั้งหลายที่ได้ windfall จาก AI นี้ต้องดูแล นะเพราะฉะนั้นก็จะมีระบบที่เขาเรียกว่า เบี้ยยังชีพพื้นฐานทั่วหน้านะฮะ Universal Basic Income นะครับเขาจัดสรรให้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะมีจะจนมีงานหรือไม่มีงานก็ตามเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยตอบสนองกับความต้องการของการใช้ชีวิตพื้นฐานได้นะครับ ทีนี้ก็มีคำถามว่าแล้วเงินตัวนี้เอามาจากใคร ถ้าเอามาจากรัฐบาลรัฐบาลไม่มีเงินนะฮะในเมื่อบริษัทต่างๆก็ค่อยๆล้มไป tax นะก็อาจไม่พอที่จะจ่ายให้ทุกคนนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมามองถึงใครที่ได้ผลพวงจาก AI เนี่ย ทำเงินเยอะแยะจาก AI เนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ที่จะเอามา subsidize เป็น UBI ให้กับประชาชน นะไม่ใช่เฉพาะในประเทศตัวเอง ประเทศอื่นๆด้วยนะครับ ประเทศที่มีความก้าวหน้าทาง AGI เนี่ยก็ต้องช่วยประเทศที่คนตกงานแล้วก็ไม่มีงานทำนะครับ มันก็ไปถึงเรื่องของ ความยากจนที่มันเหลื่อมล้ำมากขึ้นนะฮะ จะมีแค่คนกลุ่มเดียวคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่อยู่ในวงการผลิต AI เนี่ยนะครับ ทีนี้มนุษย์เนี่ย เราเคยมีชีวิตแล้วก็มีความหวัง นะเรามาจาก ฐานะอะไรก็ตามเนี่ยเราก็มองขึ้นไปข้างบนว่าเราสักวันหนึ่งเราจะก้าวขึ้นไป เราถึงไปเรียนหนังสือ เราถึงพยายามหางานดีๆทำเพื่อว่าเราจะได้ เขาเรียกว่า social move mobilization นะคือ move ขึ้นไปข้างบนได้ ต่อไปมนุษย์ก็จะ ไม่มีอัตลักษณ์ของตัวเอง คือทุกคนเหมือนกันหมดนะฮะ แล้วก็ ชนชั้นล่างก็ไม่มีโอกาสที่จะไต่เต้าขึ้นไป ทักษะความรู้ต่างๆที่เรียนมา มันก็ไม่มีคุณค่าแล้ว แล้วเราจะไปเรียนเพื่ออะไร นะครับ แรงจูงใจในการศึกษาก็จะลดลง เพราะความรู้จากการศึกษาไม่ได้ช่วยให้อยู่ดีขึ้น หรือทำให้สามารถเลื่อนชั้นสังคมไประดับสูงขึ้นนะฮะคนก็จะไม่เข้าโรงเรียนหลายคนกลับบ้าน คือถ้ามี UBI แล้วไม่มีงานทำแล้วไปอยู่ในกรุงก็ไม่มีประโยชน์นะ ทุกคนก็แห่กลับบ้านก็จะมีคำว่า ruralization นะฮะซึ่งตรงข้ามกับ urbanization นะครับ ทีนี้คนชั้นกลางกับคนชั้นสูงเนี่ยที่มีเงินเก็บกับที่ดินเนี่ย ความกังวลใจเขาคืออะไร นะการไหลเข้ามาของ UBI เนี่ยซึ่งมันอาจจะเป็นอีกสกุลหนึ่งก็ได้ ถ้าแต่ละประเทศไม่สามารถที่จะให้ UBI ก็ต้องเอา UBI จากประเทศอื่น มันก็ต้องเป็นเงินสกุลอื่น หรือเงินสกุลโลก เงินก็กลายเป็นมีสองสกุลไปเหมือนอย่างประเทศจีนจำได้ไหมฮะสมัยก่อนที่เราไปจีนนะมันจะมี currency local กับ currency สำหรับ visitor จากต่างประเทศ อันนี้ก็อาจจะคล้ายๆกัน คือสุดท้ายแล้วไอ้เงินที่เราเก็บไว้อาจจะซื้อของไม่ได้ก็ได้ ถ้าไม่ใช่ UBI แซม อัลแมนเขาก็พูดว่ามันทำนายบทบาทของเงินยากมากนะครับเพราะว่า ต้นทุนแรงงานตอนนี้เหลือศูนย์เนี่ยแรงงาน มันไม่มีค่าแล้วเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปหมดสิ้น เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะมีโลกแห่งความเหลือเฟือเนี่ย มันก็อยู่ในการควบคุมของคนแค่กลุ่มเล็กๆ แล้วก็เงินที่ได้มาก็มีพอสำหรับใช้ชีวิตประจำวันเท่านั้นเอง นะครับ ก็บอกว่าอีกหน่อยก็อาจจะไม่ต้องมีเงินก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วคนก็มาคิดถึงเรื่องเงินตราสกุลโลกสากลเนี่ยนะฮะ World Digital Currency เพื่อที่จะให้มีระบบการจัดสรร UBI ที่มันง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วแซม อัลแมนเนี่ยที่ของ OpenAI เขาก็ประกาศเลยนะว่าเขาสนับสนุนไอ้ WorldCoin ให้เป็นเงินตราสากลเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงแล้วก็เป็นลักษณะที่ไม่รวมศูนย์นะครับ โอเคอนาคตของความเป็นเจ้าของที่ดิน ก็ ถ้ารายได้จาก UBI ให้กับคนส่วนใหญ่เนี่ย มันมีเพียงพอสำหรับยังชีพเนี่ยนะใครจะมีเงินเก็บพอที่ไปซื้อที่ดิน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่ดินก็จะมีมูลค่าสูงแต่มีสภาพคล่องต่ำคนที่มีที่ดินก็ถือไว้เรื่อยๆนะ ก็ เสร็จแล้วถ้าจะถูก reset ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อว่า มันเข้าสู่โลกที่มันไร้พรมแดนยูโทเปียเนี่ยระบบการครอบครองที่ดินอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามา ซึ่งก็อาจจะแปลว่าใครก็ตามจะซื้อที่ดินจากที่นู่นที่นี่ก็ได้นะฮะไม่จำกัด ภูมิศาสตร์ที่เปลี่ยนไปอันนี้ เป็นเรื่องใหญ่ ก็ทำนายกันว่าถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยสังคมนี้อาจจะกลับไปสู่ยุคอาณานิคมใหม่ เพราะว่าเราก็จะมีประเทศที่เป็นผู้รับกับผู้ให้ นะประเทศที่เป็นผู้ให้ ก็มีอำนาจในการต่อรองเหนือกว่า ประเทศที่เป็นผู้รับ รัฐบาลถ้าไม่สามารถดูแลประชากรของตัวเองเนี่ย มันก็หมดความหมายไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นโลกแทนที่จะแบ่งกันด้วยพรมแดนก็จะแบ่งด้วย UBI Network ว่ามาจากใคร พรมแดนก็จะถูกค่อยๆสลายไป เพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นชาตินิยมมันก็อาจจะค่อยๆเบลอไปเรื่อยๆนะฮะ นะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันอีกสัก50 ปี 60 ปีมันก็เป็นงั้นก็ได้นะครับ บิลเกตกับแซมออลแมนเนี่ยก็มีการ discuss กันผ่านทาง YouTube เนี่ยนะพูดถึง global government เนี่ย นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ ต้องมาควบคุมดูแล AI ด้วย แล้วก็อีกหน่อยก็เรื่อง UBI ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่ง AI ทั้งคู่นะครับ ประเทศที่ครอบครอง AGI คือผู้ครอบครองโลก ปูตินเขาพูดไว้เนี่ยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด 2015 เนี่ยเขาพูดว่า ใครที่เป็นผู้นำของ AI นี่ก็จะเป็นเจ้าโลก เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะแข่งกันลงทุนนะฮะไอ้ที่บอกว่าทุกประเทศเรามาร่วมใจกันที่จะหยุด AI ได้ไหมมันชักจะไปถึงจุดที่น่ากลัวแล้ว จริงๆมันทำไม่ได้ นะเพราะว่าประเทศนี้หยุดประเทศนี้ไม่หยุดแล้วจะทำไงแล้วมันจับกันยากมากเพราะว่า AI มันไม่เหมือนนิวเคลียร์นะฮะมันไม่มีฟิสิกส์นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นประเทศที่แข็งแกร่งทาง AI นี้ก็ไปครอบงำได้ มันก็กลายเป็น colonization อีกแบบหนึ่งนะครับในอนาคต แล้วมนุษยชาติ หรือประชาชนอย่างเราเนี่ยจะเตรียมยังไงนะฮะถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยมันซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะควบคุมได้แล้วนะฮะ มนุษยชาตินี่หมายถึงทั้งหมดนะฮะประวัติศาสตร์สอนว่าถ้าเราต่อต้านไอ้ของใหม่ มันก็ต่อต้านไม่ไหวเราต้องรับมันแล้วก็พยายามปรับให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าจะทำจริงๆเนี่ย มนุษยชาติต้องรวมกันแล้วก็มาทบทวนการพัฒนา AI ถามว่าเราทำได้ไหม ไม่ได้ครับ ใครแอบทำเราก็จับไม่ได้ เขาบอกจีนนี่ออกจากขวดแล้วนะฮะกลับไม่ได้แล้ว ประเทศไทยจะเตรียมพร้อมยังไงประชาชนไทยเนี่ยอย่างน้อยต้องตระหนักว่ามันมีสิ่งนี้ขึ้นนะเหมือนอย่างพวกเรา วันนี้กลับบ้านก็จะมองโลกอีกแบบหนึ่งได้ แล้วก็จะต้องบรรจุ AI literacy เนี่ยนะฮะให้กับหลักสูตรการเรียนการสอนนะทุกระดับ แล้วก็พยายามสร้างพันธมิตรกับ corporation ใหญ่ๆอย่างที่ Microsoft ที่มาอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นสิ่งดีนะฮะอย่างน้อยเราได้เข้าไปร่วมด้วยแล้วก็มีส่วนที่จะไปร่วมในเวทีโลกในการที่จะจัดระเบียบโลกใหม่นะครับ สำหรับปัจเจกบุคคลอย่างเราเนี่ยนะฮะผมว่าความรู้เนี่ยหาที่ไหนก็ได้นะฮะคลิกเดียวแล้วก็เข้าไปได้แต่ทักษะในการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสอนให้เด็กเราเนี่ย ฉลาดรู้นะฮะ สุดท้ายแล้วครับนะมนุษย์จะอยู่รอดยังไงในยุค ASI นะเรากำลังพูดถึง นะเราอยู่ที่นี่แล้ว ASI อยู่ตรงนู่นนะแล้วเขามองเราเหมือนแมลงแล้วตอนนี้นะเราจะอยู่ยังไง คือเราทำไปถึงคิดว่าเมื่อเป็น AGI แล้วมันน่ากลัว เพราะว่า นิยามคำว่า AGI หมายความว่า AGI เนี่ยสามารถที่จะทำทุกอย่างได้เหมือนมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเขียนโค้ดเพื่อที่จะพัฒนาขีดความสามารถของมันเองได้ โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำไป มันสามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ได้ตลอดเวลามันโคลนตัวเองเป็นร้อยเป็นพันมันแลกเปลี่ยนสื่อสารกันได้นะฮะการไหลของข้อมูลนี่มันเร็วกว่าเราพูดเป็นล้านเท่า เพราะฉะนั้นความฉลาดของ AGI เนี่ยมันจะทิ้งห่างจากมนุษย์เร็วมาก แต่กระบวนการนี้เขาเรียกว่า FOOM นะฮะ FOOM FOOM เนี่ยนะครับก็คือจุดที่เราจะวิ่งเข้าไปหา Singularity นี่นะครับ มี3อย่างที่ทาง Yuval Noah Harari เนี่ยนะได้บอกไว้ว่า เป็นสิ่งที่สามารถทำลายมนุษยชาติได้ อันแรกก็คือ Nuclear War อันที่2 Climate Change อันที่3ก็คือ AI ทีนี้ AI เนี่ยจะทำให้มนุษย์สิ้นยังไง มันมาจากสองประการแรกก็คือว่าเมื่อ ASI Super Intelligence สามารถที่จะพัฒนา consciousness ของมันได้ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะมีปัญญาที่จะอยู่รอดได้แหละ แล้วก็ เห็นมนุษย์ก็เหมือนกับแมลงตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ อันที่สองก็คือมนุษย์เองเนี่ยใช้ ASI เป็นอาวุธในการทำลายล้างมนุษย์ด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นไอ้การควบคุม AI เนี่ยมันไม่เหมือนนิวเคลียร์นะ มันนิวเคลียร์มันมีกายภาพอยู่เราเช็คได้ตรวจได้ AI นี่มัน abstract ทั้งนั้นนะใครจะไปทำที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ก็ไม่ต้องอยู่เป็นที่เป็นทางนะเพราะฉะนั้นมันตรวจสอบยาก แล้วก็มัน run ด้วยเอกชนอ่ะ run ด้วย corporate ทั้งหลาย OpenAI Microsoft Google นะฮะเพราะฉะนั้น พวกนี้เขาทำเพื่อแสวงหากำไรนะเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นเขาไม่มีมาบอกกันว่าเพื่อมนุษยชาติเรายอมขาดทุนเป็นไปไม่ได้นะครับ บนทางซ้ายเนี่ยนะฮะเป็น3คนที่ได้รับรางวัล Turing Award Turing Award นี่มันเป็น Nobel Prize ทาง Computing ยันเลคูน เจฟฟรีย์ ฮินตันแล้วก็โยชัวเบนจิโอ ทั้ง3คนเนี่ยมอง อันตรายของ AI เนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับ ทางซ้ายล่างเนี่ยนะครับคือเยนลูชูนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า AI นี่ไม่มีทางมาแข่งกับมนุษย์ได้หรอกมันไม่ได้เป็นสเปซี่อะไรมันก็เป็นแค่เหล็กนะฮะเราถอดปลั๊กมันก็ตาย คำถามคำตอบก็คือเราทุกคนพร้อมกันจะถอดปลั๊กหรือเปล่านะฮะถ้าบางคนถอดบางคนไม่ถอดมันก็ยังอยู่ได้ นะครับ ทางด้านบนเนี่ยนะฮะเขาเรียก Godfather of AI เนี่ยเจฟฟรีย์ ฮินตันเนี่ยนะฮะ เขาก็บอกว่ามันน่ากลัวเพราะว่าถึงจุดนั้นเนี่ย AGI เนี่ยมันจะ modify ตัวเองได้มันจะพัฒนาตัวเองโดยที่เราไม่รู้ แล้วข้างล่างเนี่ยนะครับ ทางเบนจิโอเนี่ยนะฮะก็บอกว่า AI มันจะพัฒนา preservation instinct นี่คือสัญชาตญาณในการอยู่รอด ถ้ามันรู้ว่าอะไรที่ทำให้มันไม่อยู่รอดแล้วมันต้องเตรียมตัวมันฉลาดขนาดนั้นเนี่ยมันต้องเตรียมพร้อมนะฮะเพราะฉะนั้นถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยเราทำอะไรมันไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ทุกคนคงรู้จักนะสตีเฟนฮอว์กิงเนี่ยนะฮะก็บอกว่า AI เนี่ยก็มันก็พร้อมที่จะ take off แล้วก็สามารถที่ออกแบบตัวมันเองได้ในอัตราอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นมนุษย์ซึ่งจำกัดด้วยกายภาพทางชีวะของเราเนี่ยนะฮะเราไม่มีทางที่จะสู้มันได้สตีเฟนฮอว์กิงพูดไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยนะเป็นห่วงมนุษย์นะครับ เรื่องอาวุธเนี่ยนะฮะก็เป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกประเทศก็มีการพัฒนา แอบพัฒนาโดยที่ไม่มีใครรู้ มีการทำโดรนบ้างอะไรบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วมันมากกว่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้น พอถ้ามันมีสงครามโลกเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนออกมา AI แต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันอาวุธนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่อง น่าเป็นห่วงเหมือนกัน นะเราอาจจะเจอ มนุษย์ ทหารที่เป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับ เรื่องโดรนนี้ก็เคยมีบทเรียนมาแล้วใช่ไหมเขาสามารถเจาะเข้าไปทิ้งที่รถของสุไลมัน ของอิหร่านนะฮะแล้วโดรนเนี่ยแข่งกันสร้างแต่สหรัฐนี่มีมากกว่าเยอะเลยตอนนี้ นะครับ สุดท้ายแล้วครับผมว่าเครียดเกินไปจะให้ฟังเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมเขียนบทแล้วก็ให้ AI ร้อง เป็นลักษณะว่า ถ้าโลกเรานี่ปกครองโดย AI เนี่ยนะฮะแล้วเราจะเป็นยังไงนะครับ
When AI rules the skies and the land beneath, how do we find the ground under our feet? Living in shadows of silicon dreams, searching for meaning in digital streams. When AI rules the world, where do we stand? Holding on to humanity hand in hand, asking questions that pierce the digital veil, seeking truths in a technologic tale. In a world where machines dictate the day, what roles do humans play in this ballet? Crafting futures with codes and light, do we lose ourselves in the endless night?
ครับ การบรรยายก็คงจบเท่านี้นะครับ ขอให้พวกเราดูแลตัวเองแล้วก็โอกาสหน้าเราจะเจอกันอีกนะครับขอบคุณมากครับ
When AI rules the skies and the land beneath, how do we find the ground under our feet? Living in shadows of silicon.